สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย แล้วก็แม่เหล็กดูดติดแรง พุทธศิลป์ยุคปลายก็สังเกตได้จากเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ ด้านขวา ด้านบน แล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายตรงนี้วงการพระเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเส้นวาสนานะครับ การนั่งขององค์พระนะฮะ เราจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ฐานสิงห์ของยุคปลายจะเล็กกว่ายุคกลาง แล้วก็หัวฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองด้านนะครับ ส่วนฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง แล้วก็ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่านะครับ องค์นี้มีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดทำให้เรามองเห็นเนื้อในลำบากจากรูปภาพรูปถ่ายแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นหลังกระดานนะครับ เราก็ยังเห็นปูนงอกที่เป็นสีขาว เห็นรอยปริตามขอบนะครับ เห็นก้อนของมวลสารต่างๆ ซึ่งมีลักษณะเป็นสีดำสีน้ำตาลนะครับ ส่วนด้านหน้าเราเห็นก้อนมวลสารสีเทานวลอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ประเดี๋ยวดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงก็จะเห็นชัดเจนกว่านี้ ขอบนะฮะ บ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือ มีรอยปริรอยแยกแล้วปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ ลักษณะการงอกของปูนแบบนี้ก็แสดงว่าพระองค์นี้เก็บในที่มีความชื้นสูงพอสมควรนะครับด้านในคูหาเราก็เห็นองค์พระนูนเด่นเป็นสง่า ก็แสดงว่ากดพิมพ์ได้ลึกพอสมควรนะครับ พระเกศทะลุซุ้มออกไป ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ก็จะเห็นมวลสารชัดเจนยิ่งขึ้น เนื้อในออกเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับ มีปูนงอกที่เป็นสีขาว มีเหล็กค่อนข้างจะเยอะนะฮะ กลุ่มเหล็กจะมีลักษณะที่เป็นสนิมแบบนี้นะครับ แล้วก็มีมวลสาร มีดินสีฟ้า ดินสีแดงนะครับ มีเศษว่านด้วยนะฮะ มีดินสีเขียว มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาชัดเจน มีกลุ่มของเหล็ก ถ้าไม่ใช้กล้องกำลังขยายสูงถ่ายก็มองไม่เห็นนะครับ ภาพนี้ แสดงให้เห็นถึงพวกเศษลักเศษถ่าน กลุ่มของเหล็กดินสีเขียว กลุ่มของหินสีเทานะฮะ มีผลึกแคลไซต์อยู่แถวนี้ด้วยนะครับ เป็นก้อนเม็ดเม็ดเม็ดลักษณะคล้ายกับพระธาตุนะครับ อันนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน แล้วก็เห็นมวลสารต่างๆเห็นปูนงอกเห็นกลุ่มของเหล็ก ตรงนี้แม่เหล็กดูดติดแรงนะครับ มวลสารสีฟ้าสีแดงนะสีเขียว สีเทานวลนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะ พื้นคูหาก็เต็มไปด้วย เหล็กนะฮะแล้วก็ปูนที่งอกขึ้นมา เราเห็นมวลสารสีเขียวสีฟ้า ตรงนี้มวลสารค่อนข้างจะเยอะนะครับ บ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ มวลสารในพระสมเด็จ ก็บ่งบอกถึงวาระในการสร้างนะฮะเพราะว่า ถ้าเป็นวาระพิเศษ เราก็จะเห็นมวลสารต่างๆค่อนข้างจะครบครันเยอะแยะนะครับ ตรงนี้เป็นพระอุระนะฮะ จะสังเกตเห็นฝั่งนี้เป็นสีแดงฝั่งนี้เป็นสีเหลืองนะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะดินที่ผสม ในมวลสารนะครับ มีมวลสารต่างๆมากมายนะฮะมีก้อนสีขาวของผง สมเด็จผงพระพุทธคุณ มีสีขาวนวลของมวลสารสำคัญตรงนี้นะครับ ซอกแขนก็โอเคนะฮะค่อนข้างจะลึก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นชัดเจน บริเวณพื้นคูหานะฮะก็เต็มไปด้วยมวลสาร แล้วก็ปูนที่งอกขึ้นมา มีดินสีฟ้ามีกลุ่มของเหล็กนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาว มวลสารชัดเจนมากนะครับตรงนี้เป็นบริเวณนอกซุ้มนะฮะ ด้านบนด้านซ้าย ภาพนี้เป็นภาพของฐานล่างสุดตัดเฉียงนะฮะหัวฐานด้านขวา หัวฐานด้านซ้ายจะตัดตรงกว่านะฮะ ทั่วทั้งองค์เต็มไปด้วยกลุ่มของเหล็ก และก็มวลสารต่างๆคละเคล้ากันไป ฐานสิงห์นะฮะปลายฐานจะเชิดขึ้นนะฮะ ตรงนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้าย ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวานะครับ ดูลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะ บ่งบอกว่าสภาพแวดล้อมในการเก็บค่อนข้างจะมีความชื้น แล้วก็เนื้อหา น่าจะผสมปูนมากนะครับ มีสีขาวนวลของหินมงคลนะครับ ตรงนี้เป็นหัวเข่าด้านขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะฮะ ดินสีแดงก็ปรากฏชัดเจน ภาพนี้เป็นหัวเข่า ด้านซ้าย แล้วก็มีเส้นชายจีวร พื้นตรงสีข้างก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏ ปูนงอกขึ้นมา ค่อนข้างจะหนานะฮะ วงแขนก็วางสวยนะครับ พระอุระก็นูนเด่นซอกแขนลึกนะฮะ มวลสารปรากฏชัดเจน พระเกศฮะทะลุซุ้มออกไปและมีบิดเล็กน้อยนะครับ ตรงเส้นซุ้มตรงนี้นะจะเห็นมวลสารสีเหลืองนะฮะ สีแดงสีขาวนวลสีเขียว นะฮะสีเทา แล้วก็ สีดำน้ำตาลของเหล็ก พระพักตร์ก็เต็มไปด้วยมวลสารเช่นเดียวกันนะครับ เป็นก้อนของ ผงสมเด็จผงพระพุทธคุณนะครับแล้วก็ดินกำแพง ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันนะครับ พระศอหรือลำคอก็สูงนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้น ซอกแขนนะฮะ ด้านล่างก็เต็มไปด้วยปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ลักษณะของธรรมชาติที่เกิดขึ้น ทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระชัดเจนนะครับ แบบนี้มนุษย์ไม่สามารถจะทำได้นะครับ พื้นคูหานะฮะ ก็เต็มไปด้วยมวลสารหลาก หลายแบบนะครับ ก็มีปูนงอกขึ้นมา ดินสีเขียวกลุ่มของเหล็ก ดินสีฟ้าตรงนี้นะครับ เหล็กค่อนข้างจะเยอะนะครับ บริเวณเส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะ ในเนื้อผ้าก็เต็มไปด้วยมวลสาร มีมวลสารสีม่วงด้วยนะฮะตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีขาวนวลนะครับ ของมวลสารสำคัญ พระเกศอ่อนช้อยนะแล้วผิวหมิดเล็กน้อยนะครับ ก็เรียกว่าเกศสะบัด แล้วก็ทะลุซุ้มออกไป มีดินสีเหลือง มีหินเทา มีเหล็ก มีดินสีเขียว มีดินสีฟ้า มีดินสีแดง ปรากฏให้เราเห็นครบครัน ตลอดจน ผงสมเด็จผงพระพุทธคุณ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง มวลสารก็จัดจ้านนะครับ ดินสีเขียว สีนวลเทา นะฮะ กลุ่มของเหล็ก ดินสีฟ้า ดินสีแดง ปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาว ผงสมเด็จผงพระพุทธคุณ ปรากฏให้เราเห็นครบครัน เนื้อนะฮะ เป็นสี เหลืองนะฮะ แต่บางจุดก็เป็นสีแดง เป็นลักษณะของดินที่มาผสมในมวลสาร ตำแหน่งนี้ลักษณะเป็น แร่เหล็กนะฮะ แล้วก็มีน้ำมันเยิ้มขึ้นมา อันนี้สะท้อนแสง ไฟนะครับ ลักษณะมีเหล็กเยอะแบบนี้ก็แสดงว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันอาวุธ เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของปูนเปลือกหอย น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไปนะครับ ถ้าทำด้วยเรซินหรือปูนพลาสเตอร์หรือเป็นพระใหม่ เวลาเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็กระจายไปเลยนะฮะ อันนี้ชัดเจนว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะ น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลมแล้วก็ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆถือว่าผ่านการเช็คนะฮะผ่านการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์เมื่อเราพิสูจน์เสร็จถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วก็ต้องรีบเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะฮะมาดูด้านล่างบ้างนะฮะตรงนี้เป็นหัวฐาน ด้านซ้ายล่างสุดขององค์พระนะฮะในเนื้อก็มีมวลสารปรากฏให้เห็น มีปูนงอกขึ้นมาแทบทุกจุดนะครับ มีเหล็กเป็นจำนวนมาก มีดินสีแดง ดินสีเหลือง หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียงนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์พระยุคปลายนะครับ ไล่มาถึงฐานสิงห์นะฮะ หัวฐานจะเชิดขึ้น ตรงนี้เป็นหัวฐานด้านขวานะฮะ แล้วก็เส้นของฐานสิงห์จะเล็ก แล้วก็แอ่นท้องช้างเล็กน้อยนะฮะ มาถึงตรงหัวฐานด้านซ้ายก็เชิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นพระยุคกลางฐานสิงห์จะใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนมากปลายฐานสิงห์ด้านขวาของพระจะเชิดขึ้น ส่วนด้านซ้ายจะไม่เชิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นฐานบัวหรือฐานที่สอง พระแบบนี้นะฮะถ้าคน เล่นพระตามหลักอนุรักษ์นิยม เล่นพระที่มีความแท้ เล่นพระที่เกี่ยวกับ พระพุทธคุณไม่ใช่เชิงพาณิชย์ จนเกินไป ก็จะนิยมสะสมกันนะครับ พระเครื่องหรือพระสมเด็จนะฮะ พระแท้ๆเหมือนกันแต่ถ้าอยู่ในมือ บุคคลที่แตกต่างกัน มูลค่าของราคาก็ย่อมแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นนักสะสม นะฮะก็พยายาม ทำใจไว้นะฮะ อันดับแรกคือเราไม่มีชื่อเสียงบุญวาสนาบุญเก่าไม่มีนะฮะ จะไปเลียนแบบ ท่านที่มีชื่อเสียง มี power สามารถ ขายพระเครื่องขายพระสมเด็จในราคาเป็นหลักล้านก็ไม่ได้นะครับ ของแบบนี้อยู่ที่บุญวาสนา แต่ถ้าท่านใดนะฮะสะสมพระด้วย ความ ศรัทธา เชื่อมั่นใน พระพุทธคุณจริงๆนะครับก็ ยังมีอีกเยอะนะฮะพระสมเด็จแท้ๆมีเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้น แนวทางในการสะสมนะฮะก็ ใช้หลักของความเก่า ใช้หลักของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หลักของธรรมชาติวิทยานะครับ ส่วนตำหนิพิมพ์ทรงเอาไว้ทีหลังนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ จำลองพุทธพิมพ์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัย เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามนะฮะเส้นสายสมบูรณ์ มวลสารจัดจ้านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ